โรงเรียนบ้านหนองเจริญ เป็นโรงเรียนคุณภาพสแตนด์อโลน มีเนื้อที่จำนวน 12 ไร่ 2 งาน เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 1 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 6 บ้านหนองเจริญ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางสาวกัญญาภัคอยู่อุย เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 13 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 137 คน เจริญโมเดล นวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเจริญ ประจำปีการศึกษา 2565 เป็นนวัตกรรมที่มุ่งเน้นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 3 ด้าน ได้แก่ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กระบวนการบริหารและการจัดการสถานศึกษา กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการสร้างความเชื่อมั่นให้กับชุมชน ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ การดำเนินงานตามนวัตกรรมการศึกษา เจริญโมเดล เป็นกระบวนการในการดำเนินงาน โดยบูรณาการศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา โดยมี 6 ขั้นตอนในการดำเนินงานดังนี้ 1. J Joy การมีส่วนร่วม คือการมีส่วนร่วมในการทำงาน ระหว่างบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน โดยการประชุมวางแผน หาแนวทางในการแก้ไขพัฒนา ให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน A Achievement กำหนดเป้าหมาย วัตถุประสงค์ คือการกำหนดเป้าหมาย วัตถุประสงค์ในการทำงาน การจัดกิจกรรมและการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และคุณภาพของสถานศึกษา ให้บรรลุตามเป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ R Responsibility การลงมือปฏิบัติ คือการลงมือทำกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ในการพัฒนาสถานศึกษาให้ครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน เน้นการปฏิบัติจริง และการมีส่วนร่วมของผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียนและชุมชน นำศาสตร์พระราชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนามาใช้ในการบริหารจัดการ E Evaluation การวัดและการประเมินผล เป็นการติดตามการทำงานและประเมินผลในการทำกิจกรรมการทำงาน ในด้านการบริหารจัดการ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และการมีส่วนร่วมในการทำงานของบุคลากร และผู้ปกครองในชุมชน O Opinion การสะท้อนความคิดเห็น คือการนำผลการประเมิน การนำข้อเสนอแนะต่างๆ จากการประเมิน และการสอบถามความพึงพอใจ มาสะท้อนข้อดี ข้อเสีย ในการบริหารจัดการ นำคำแนะนำข้อเสนอแนะที่ได้ ไปปรับปรุงและพัฒนาให้บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ N Needs การพัฒนาต่อยอด เป็นการนำผลที่เกิดขึ้นมาพัฒนาต่อยอดให้ตรงกับความต้องการที่ได้เสนอแนะ จนเกิดเป็นกระบวนการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเกิดนวัตกรรมการบริหารจัดการการศึกษาที่ดี มีคุณภาพ ผลที่ได้ภายใต้กระบวนการการดำเนินงานของนวัตกรรมเจริญโมเดล 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมแบบ Active Learning มีคุณธรรมจริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม 12 ประการ ตามกิจกรรมที่จัดขึ้น 2. กระบวนการบริหารจัดการ โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และหลักสูตรสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 คณะครูและบุคลากรได้รับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และมีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการบริหารสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน และง่ายต่อการใช้งาน มีการประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเครื่องช่วยให้โรงเรียนและชุมชนเกิดความเข้าใจ และเข้าถึงซึ่งกันและกันต่อไป 3. กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดชั้นเรียนเชิงบวก มีสื่อและป้ายความรู้ให้แก่นักเรียน อีกทั้งยังเข้าร่วมนวัตกรรม1ช่วย3 ห้องเรียน Smile Classroom มีบรรยากาศการเรียนการสอนที่ดี และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีการประเมินผลติดตามอย่างเป็นระบบ